คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยคือผมตื่นมาตอนเที่ยงคืนเพื่อมาอัดคลิปดอกไม้ไฟท่านผู้ชมดูเนาะโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน ถ้าเสียงผมไม่ค่อยมีแรงก็คือผมนี่เป็นเที่ยงคืนเนาะโอเคปะดูได้ ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงคืนนะทุกคน ซึ่งผมก็อุตส่าห์ตื่นมาดูดอกไม้ไฟ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากทุกคน สวยมากบอกเลย คือผู้คนตรงนั้นเขาไม่น่าจะนอนกันนะครับอู้ดอกไม้ไฟ อันนี้ผมมองผ่าน ถ้าผู้ชมไม่มาพวกผู้ชมไม่รู้หรอกครับ เสียงมัน ดังขนาดไหน มันดังมากทุกคน มาทำหูท่านผู้ชมแตกได้ ถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยตาบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่สวยมากเนาะ โอ้ยไม่มีแต่ระเบิดเนาะ ผมจำได้ว่าตรงนู้นมันจะมีด้วยแต่ว่ามันถูกบังเนาะ สวยมากทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ โอ้ ว้าว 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 คือมันสวยมากทุกคน แต่ว่ามันคงจะหมดแล้วเนาะ โอเค สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ใช่ละฮะ ก็คือใช่ บอกเลยว่ามันดังมาก และคืนนี้น่าจะจุดทั้งคืน หรือบางทีอาจจะประมาณ6 โมงเย็น ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดับตอนไหน ตอนนี้ก็ยังมีเสียงอยู่นะครับ แต่ว่าแล้วท่านผู้ชมอาจจะได้คลิปนี้เลทเที่ยงคืนไปสัก10หรือ15นาทีเนาะ เพราะมันต้องใช้เวลาในการลง โอเค และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Happy New Year ครับ ขอให้ทุกคนปังๆครับ บ๊ายบาย